ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่ อำเภอวังสะพุงครับก็เลยมา แวะครับนะฮะแวะ อู่ต่อเจริญยนต์ครับ นะฮะ โอ้เดี๋ยวพามาเยี่ยมชมครับวันนี้ ก่อนนัดลูกค้านะครับตอนเช้าๆครับเจ็ดโมงสิบสามนาที เนี่ยประกาศรับสมัคร ช่าง ซ่อมเครื่องนะครับหนึ่งตำแหน่ง ขาดแคลนมากครับ ช่างซ่อมเนี่ย อู่นี้ประกอบดั้มด้วยนะครับประกอบดั้มประกอบอะไรนี่รถยก ไอ้เขียวไอ้เขียวเรา ไปเดี๋ยวไปดูครับ มาดูรถสไลด์ด้วยนะฮะ ว้าว นอนอยู่ มาเล่นครับ เดี๋ยวเนี่ย มาเล่น มาซื้อรถ รถบัสนักเรียน อยู่สองสะพุงเลยนัดเจ็ดโมงครึ่งเอานัดเจ็ดโมงครึ่งก็เลยมาเล่นน้ำ ใช้รถฮะ กินมาแล้วครับเมื่อคืนนี้นอนนี่แหละ เฮ้ย ใช้รถสไลด์
สไลด์จอดอยู่เนี่ย
ให้จะคันนะ คันไหน
คันไหนคันหนึ่ง
ฮะ คันไหนปล่อยคันนั้นบ่
ปล่อยจะคันเลย
เนี่ยคือว่าจะให้จะคันคัน เนี่ยตัวว่า
ปล่อยมาไหน
ว่า <laughs> โอ้ นี่บอก ดูโดนี่ก็ได้นี่ดูโซ่ดูโซ่ฮะ คันนี้คันน้อยตี ว่าปล่อยจะคันนะ โอ้โห อยู่นี่ต่อหมดนะครับต่อรถประกอบนอกด้วยนะฮะซ่อมด้วยครับ เอาทุกอย่าง บริการรถยกด้วย รถดำคันหนึ่ง นู่นรถยกคันหนึ่ง คันนั้น เนี่ยคันหนึ่ง โอ้ตัวนี้ ตัวยาวเลยนะนี่ โอ้กระบะ เจ็ดเมตรนะนะมั้ง ครับ อยากได้สักคันอยู่ครับเนี่ยสไลด์ ตัวนี้แหละนะฮะเจ็ดเมตร สิบล้อ เนี่ยใครสนใจก็ลองเข้ามาดูครับวังสะพุงครับ วังสะพุงลง อันนี้เฮ็ดเองมั้เนี่ย กระบะมันเฮ็ดเองบ่ทาดมัน เฮ็ดจะคันนะ โอ้โหโลมิเนียมด้วยนี่ ถาดโลมิเนียมด้วย แจ่มเลยครับคันนี้ งานสไลด์งานเยอะแกตู้แกตี้แกอะไรก็ได้หมด นะครับ โอ้โหเศษเหล็ก เดี๋ยว อู่นี้เขาจะชอบ ไปยกที่ รถตกเขาตกอะไรนะครับจังหวัดเลยนี่เยอะนะครับ ดูครับ ซากเต็มเลย ตกเขาตกอะไรเนี่ยแกไปดึงหมดนะครับตกเขาลึกๆเนี่ยแกก็วินขึ้นมาได้นะ อู่นี้ ไอ้อ้วนของเรายังไม่มามั้งเจ็ดโมง เนี่ยคันหนึ่ง รถยก อีกคันหนึ่งไม่เจอนะ มันจะมีคันนิสสันคันหนึ่งนะครับที่แก เอาไปยก ใช้งานอยู่ถ้าต่อเสร็จใหม่เพิ่ง เอาไปใช้งานอยู่ เนี่ย โอ้โหตัวนี้ ยังรอเลย โลมิเนียมแก่ผักมั้งนี่ แจ๋วเลยครับ โชคทวัชชัย ชุบเลด ดูรถสวยๆบ้างครับ ตัวนี้ตัว สองร้อยสิบ ใช่ไหมเนี่ย สองร้อยสิบแล้วครับถังน้ำมันใหญ่ แต่ง แต่งเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยทำสีอีก กันชน กันชนนี่เอามา ครอบนะครับ ตัวครอบ เดี๋ยว อันนี้ต่อรถดั้มมั้งเนี่ยคันนี้ เนี่ยเครื่อง เจ โอ โทรศัพท์อยู่บนรถอันนึง เดี๋ยวลูก เจ้าของรถโทรมาไม่ติดแน่นอนละ เนี่ยรถโม่ก็ทำครับ รถโม่ก็ทำ กระบะดั้มก็ทำครับกระบะดั้มเล็ก เนี่ย อันนี้รถประกอบนอก ทำโม่ครับ อันนี้กำลังจะใส่เฟืองท้าย ตัวนี้เป็นแปดน็อตเลยเนี่ย ช่วงล่างแปดน็อตเลยเนี่ยคันนี้ ข้างหลัง ข้างหลังแปดน็อตด้วยครับ เพราะเบรกใหญ่ โอ้โหขอบสิบเก้าจุดห้า มีหมดเลย ของนอกนะ แปลกๆทั้งนั้น สวยดีว่ะคันนี้อันนี้พร้อมแล้วมั้งใกล้แล้วนะใส่เฟืองท้ายก็น่าจะ ออกแว้นได้แล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ กระบะ ดำเล็ก Ford Ranger เฮ้ยตอนนี้ก็จะต่อรถยกนี่ โอ้โหเอารถห้างมาต่อเลยเหรอ น่าจะต่อรถยกด้วยนะครับเนี่ย มีเคนด้วย วินด้วย นะฮะยนต์เฟืองท้ายเข้ามาละ โอ้โหใช้งานหนักมากตัวนี้ ดูครับ วิน ใส่โลด้วย โลด้วยเกียร์ฝากด้วยอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวปั่น เคนนะครับ ต่อโอ้โห แจ๋วจังเลย เกียร์ฝาก แบบนี้ก็มี เนี่ยเกียร์ฝาก <coughs> เกียร์ฝากแบบไม่ได้ต่อจาก เกียร์โดยตรงนะครับเนี่ย สับ นี่ต่อใส่สโลว์ตัวนี้ วินใส่ตัวนี้ สลับซับซ้อนมาก นี่ครับฝากจากเกียร์มา ใส่ตัวนี้ ปั่นตัวนี้เสร็จ มาสับตัวนี้ มาเข้าตัวนี้โอ้โหแล้วก็เข้าตรงโน้นอีก หลายระบบเหลือเกิน รถยกครับเดี๋ยวคอยชมคันนี้ วิสเตอร์ห้าร้อย หกล้อ โอ้โหซีรีส์ ซีรีส์ สองคันสิบสองล้อ คันนี้ครับเอาน้ำหนักครับ ใส่ยางเหล็ก อันนี้ใส่เฉยๆนะนี่ เดี๋ยวก็ถอดออกครับ เป็นดัม เนี่ยเห็นไหม เอาแบบนี้เขาว่า คานแห้งยกไม่ได้นะตัวนี้ ยกคานไม่ได้ครับ ซีรีส์เจ็ดร้อย แปดน็อต โอ้โหถังโลเอ้ยถังโลมเนียมถังมีเนียมครับ ถังมีเนียมแบตเตอรี่เอาไว้ตรงนี้ โอ้โหท่อ <laughs> แปลกๆทั้งนั้นเลย ไปครับผมพาเยี่ยมชมใครอยากมา เข้ามา ทำงานครับทำรถทำอะไรก็ลองเข้ามาครับอยู่นี่ครับ วังสะพุงอู่ต่อเจริญยนต์ หัวยาว ไปครับผมเดี๋ยวไปธุระต่อครับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ